สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนเป็นประจำนะคะในรายการรวยเกษตรรวยสุขภาพกับชายนี่ค่ะ
รายการดีๆที่จะนำความร่ำรวยและความมีสุขภาพดีทั้งกายใจมาสู่ท่านผู้ชมครับ
วันนี้ต้องพิเศษนิดนึงต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าขอซินเจียยุอี
สิ่งนี้หัวใช้
ค่ะเหตุผลเพราะว่าตอนนี้
สำหรับพี่น้องประชาชนไทยเชื้อสาย
จีนและก็ชาวจีนด้วยเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นใกล้วันตรุษจีนแล้วนะคะอีก 2-3 วันก็ถึงวันตรุษจีนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
จีนนะครับ ครับ วันตรุษเนี่ยเขาจะมีวันหนึ่งประธานเขาจะมีวันจ่าย
วันจ่าย
วันตรุษ
ไหว้
วันไหว้
แล้วก็วันเที่ยวค่ะ3วันนะคะก็ตรุษจีนนี่ถือว่าเป็นเทศกาลปีใหม่นั่นเองนะคะของ
วันเที่ยวนะครับ ครับบริษัทไหน
คนจีนค่ะ
ที่เจ้านายเป็นคนจีนนะครับพ้นทะเลก็จะมีอั่งเปา
ค่ะ ค่ะเจ๊ ค่ะ
ท่านประธานมีให้ผมไหม
ค่ะ <laughs> บังเอิญเราไม่ใช่เชื้อสายจีนนะอย่างเราต้องเป็นตรุษไทยตรุษเขมรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าวันโดนตารู้จักไหมอาจารย์
นะครับ ครับ อ๋อเคยได้ยินที่ผ่านมา
<laughs> เป็นอย่าง เคยได้ยินนะคะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็อย่างตรุษจีนเนี่ยก็คือว่าดีนะคะเทศกาลแบบนี้ก็เหมือนปีใหม่ไทยเราคือก็
ครับ ครับ
ครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องก็
ครับก็จะมารวมกัน
จะไปรวมตัวกันนะคะ
ไปกราบคุณพ่อคุณแม่
ค่ะไปกับผู้หลักผู้ใหญ่
กราบญาติผู้ใหญ่ครับ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนรับอั่งเปาเนี่ยสำคัญมากๆเด็กๆจะชอบ
ก็จะมาลุ้นกัน ว่าซองแดงๆเนี่ยซองอั่งเปาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันจะมีเท่าไหร่ข้างใน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอันนี้ดีมากๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นการ รวมตัวกันเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีเป็นวันครอบครัวของกันและกันนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ
มีข้อสังเกตหลายอย่างเกี่ยวกับพี่น้องคนจีนนะครับท่านประธานก็คือว่าคนจีนพ้นทะเลเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ที่ประเทศไหน
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาจะสามารถครอบครองธุรกิจได้
เออ
ท่านประธานเกิด
น่าแปลกนะ คนจีนนี่จะเก่งมากเรื่องการขายนะแปลกนะทำไมเออนั่น
เพราะอะไร คือไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่แอฟริกาหรือไปอยู่ที่ไหนก็ตาม
ค่ะ
เราจะเห็นเลยว่าถนนเส้นในเมืองส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ของร้าน
ค่ะ ค่ะ
ปักตัวอักษรจีนใหญ่ๆสวยๆแล้วก็ธุรกิจห้างร้านต่างๆของคนจีนเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะอะไรเราก็มาสังเกตอ๋ออย่างหนึ่ง
เหมือนที่ต่างประเทศก็มีไชน่าทาวน์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ดังมากค่ะ
ครับ หลายๆประเทศใหญ่ๆจะมีไชน่าทาวน์
ค่ะ ใช่
บ้านเราก็มีไชน่าทาวน์
ค่ะใช่เยาวราช
นะฮะที่เยาวราชนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยจุดสังเกตตรงนี้เราก็คุยกันให้พี่น้องเป็นข้อสังเกตนะครับว่าพี่น้องคนจีนนั้นมีความขยันขันแข็ง
อืม
มีความซื่อสัตย์มัธยัสถ์ประหยัดในการทำมาหากินในการเก็บหอมรอมริบทรัพย์สินอันนี้พวกเราที่อยู่เนี่ยควรจะได้ซึมซับ
ค่ะ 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 ค่ะ
และรับเอาวัฒนธรรมลักษณะนี้ของพี่น้องชาวจีนมาและอย่างหนึ่งท่านประธานที่ชาวจีนมีก็คือความกตัญญู
อืม โอ้โหอันนี้เห็นชัดมากเหมือนอย่างวันเชงเม้งอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าลูกหลานไหนไม่ไปไหว้บรรพบุรุษเนี่ยโหถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องเสียหายเลยทีเดียวนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เหมือนถ้าเปรียบไปแล้วเหมือนเป็นอุบายให้คนเนี่ยได้ระลึกถึงคุณงามความดีของผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นต้นของวงตระกูลของเรานะคะก็จะได้ไม่ต้องทำอะไรที่
ครับ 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 มัน ครับ
เสียหายผิดพลาดไปค่ะ
มันก็มาสอดคล้องกับคำพูดในพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ที่ท่านบอกว่านิมิตังสาธุรูปานัง
ค่ะแปลว่า
กตัญญูกตเวทิตาคือความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้คนดีเนี่ยพอไปทำมาหากินมันก็เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
แล้วคนจีนเขาเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวที
อืม ค่ะ
แล้วก็ว่าเป็นเขาเพราะเขาเป็นคนดีกัน
ค่ะ
พอเขาไปทำมาหากินที่ไหนบวกกับคุณสมบัติสัญลักษณ์ของประชากรชาติที่มีความขยันมัธยัสถ์อดทนพวกนี้เขาก็เลยไปที่ไหนก็เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ ค่ะใช่
พวกเราต้องเอาแบบอย่างนะครับแบบ
ค่ะก็ถูกต้องค่ะแล้วยิ่งถ้าเราเป็นคนดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นแล้วส่งผลให้สุขภาพดีด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะเราไปที่ไหนก็เป็นที่รักของผู้คนนะคะสุขภาพดีก็อยู่ที่ว่าเราต้องคิดดีพูดดีทำดีด้วยนะคะแล้วท่านอาจารย์คิดว่ายังไงอีกมีไหม
ถูกต้อง ครับอัน คืออย่างหนึ่งที่ผมมองว่าเรื่องสุขภาพดีเนี่ยบางทีก็มองจากรอยยิ้ม
ค่ะ อืมใช่
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของรอยยิ้มเนี่ยมันเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อพูดถึงรอยยิ้มก็นึกถึงขึ้นมามันมีงานวิจัยท่านประธาน
ค่ะว่ายังไง
เขาบอกว่าคนที่ยิ้มบ่อยๆยิ้มเก่งๆแต่ต้องเน้นเอาเฉพาะยิ้มจากหัวใจ
อืม
ไม่ใช่ยิ้มใส่แยะยิ้มแย่ๆยิ้มเหยียดหยามยิ้มดูหมิ่นไม่เอาไม่นับเข้าในกระบวนนี้หรือฝืนยิ้มก็ไม่เอาต้องเป็นยิ้มจากหัวใจเขาบอกว่ามันจะทำให้เกิดลักษณะ3ประการขึ้นในชีวิตคุณ
ค่ะ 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 อืมคือ
1 อายุยืน
ใช่ค่ะ
เพราะว่า รอยยิ้มมันจะวัดระดับอารมณ์ภายในยิ่งอารมณ์ดีคนก็อายุยืนใช่ไหมครับ2ก็คือเขาบอกว่ามันจะทำให้
อืม ค่ะ
มีอำนาจต่อรอง
อืม
เพิ่มขึ้น 10% ฉะนั้นนักเจรจาต่อรองที่หน้าบึ้งครึ่งเครียดเอาแต่เถียงแต่ทุ่มจะเอาชนะนี่แพ้ราบคาบครับ
อืม ยากค่ะยากเจรจาต่อรองยากนะ
มันจะต้องยิ้มอย่างมีชั้นเชิงยิ้มละมุนละไมพูดจาสบายอกสบายใจอย่างชาญฉลาด
ค่ะ
มันก็มีอำนาจเพิ่มมา 10% เขาวิจัยไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วสุดท้ายเขาบอกว่ารอยยิ้มทำให้เงินทองไหลมาเทมา
อืม
ท่านประธานสังเกตไหม
ค่ะ
ตั้งแต่ที่รอยยิ้มสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย
นี่นั่นน่ะสิคะเป็นไงคะ
เงินมันก็ไหลเข้ามาจริงไหม
ค่ะเราก็สวยมากขึ้นสุขภาพดีมากขึ้นใช่ไหมว่าจิตใจดี
อันนี้เนี่ย เขาวิจัยไว้ถูกต้องเขาบอกว่านักค้านักขายคนทำมาค้าขายเซลแมนหรือใครก็ตามที่มีอาชีพนี้ถ้าคุณปิดรอยยิ้มบนใบหน้ารับประกันได้ยอดขายคุณตก
ค่ะ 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 ค่ะมิน่าล่ะท่านอาจารย์หลายคนที่
ครับ
ชมเทปนะคะคุยกับชนว่าเอ๊ะท่านประธานออกรายการเนี่ยยิ้มตลอดเวลาอ๋อลืมบอกไปค่ะเราเอาเทปใส่มาติดตรงนี้พูดเล่นนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าเราก็มีความสุขในการจัดรายการเพราะว่ารายการของเราเป็นรายการที่มอบความสุขให้ค่ะ
ดังนั้นนี่คือ ครับนี่คือพลัง ครับนี่คือพลังของรอยยิ้มนะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
แล้วก็เป็นการแสดงออกซึ่งความมีสุขภาพกายและใจที่ดีด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วก็นอกจากรอยยิ้มนอกจากจิตใจดีพูดดีทำดีแล้วเนี่ยเรื่องของอาหารก็เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ ครับ
เราต้องทานอาหารที่ดี
ถูกต้องครับ
แล้วก็บริษัท Shiny เราก็มีอาหารที่ดีเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเช่นเดียวกันทำให้ท่านเนี่ยสุขภาพดี
แล้วก็ มีชื่อเสียงมานานก่อนที่จะมามีรายการทีวีเป็นของตัวเอง
ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเทศกาลตรุษจีนเราก็เลยนำเสนอสินค้าที่เกี่ยวข้องกับชื่อก็บอกจีนๆคือเซลล์เล่งนึ่งนะคะจะได้
นะฮะ ครับ อืม ครับ เซียวเรื่องนึงนี้มีตำนานเป็นตำนานนะแม่นางเซียวเรื่องนึงเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ
เมื่อทานแล้ว <laughs> ค่ะเป็นยังไง ค่ะ ค่ะ สวย
ในภาพยนตร์จีนในหนังกำลังภายในนะ
ใช่ถูกต้อง ค่ะใช่
ถ้าเอ่ยไปนี่ถ้าเดาไปหรือท่านผู้ชมอาจจะว่าผิดหรือเปล่า
ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องมังกรหยก
ถูกต้องถูกต้องค่ะชอบดูมากตอนเด็กๆแล้วก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพสตรีนะคะเซียวเล้งนึ่งแล้วก็แมะทงเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพบุรุษนะคะแมะก็คือสัมผัสทงก็ปลอดโปร่งลุล่วงเมื่อทานตรงนี้แล้วก็สุขภาพร่างกายดีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้พูด
นะครับ ครับ อ่า ครับชื่อก็ ครับ ครับ
แค่เราสองคน
ฮะ
มีคนยืนยันจริงๆแล้วมีเยอะมากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็สุขภาพดีแต่วันนี้เนี่ยมีผู้มายืนยันค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเยี่ยมยอดอย่างที่ว่าจริงหรือเปล่านะคะกินแล้วสุขภาพดีจริงไหม
ครับ ครับ ต้องติดตามชมนะฮะ
ค่ะ ชมเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะขณะนี้นชนอยู่ที่บ้านโชคพัฒนาตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้มาเยี่ยมเยียนครอบครัวสมาชิกชายนี่ที่เป็นกลุ่มถือว่าเป็นสามพี่น้องสามสาวนะคะที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทจนเกิดความประทับใจเดี๋ยวเรามารู้จักกับเธอทั้งสามคนเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะว่าชื่ออะไรแล้วก็เป็นใครบ้างค่ะเชิญทางพี่หมวยก่อนค่ะ
ชื่อสองศรี
ค่ะ
จิตศิลา
ค่ะแล้วก็
รุ่งรัตน์จิตศิลาค่ะนงรักจิตศิลา
ค่ะแล้วก็ ค่ะ สามท่านเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะคะถ้าท่านผู้ชมมองเอ๊ะนี่ก็คือสองท่านนี่ฝาแฝดกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเรียกท่านง่ายๆว่านี่พี่หมวยใหญ่พี่หมวยกลางแล้วก็พี่หมวยเล็กนะคะเดี๋ยวต้องถามพี่ทั้งสามหมวยก่อนนะคะว่าเริ่มต้นเนี่ยรู้จักกับบริษัทไชนี่ได้ยังไงคะจากการแนะนำของใคร
ของคุณ สุวิทย์คงเฮงค่ะ
อ๋อคุณสุวิทย์คงเพ็งนะคะก็ได้เป็นสมาชิกครอบครัวไชนี่เช่นเดียวกันทีนี้เนี่ยพี่เริ่มต้นจากการรู้สึกว่าตอนนั้นเราเจอกันในห้องประชุมใช่ไหมคะจัดงาน OPD
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันแห่งโอกาสนะคะแล้วก็เริ่มต้นเลยเนี่ยเริ่มต้นจากสินค้าตัวไหนก่อนคะเดี๋ยวเอาพี่หมวยใหญ่ก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นตัวนี้ค่ะ
ค่ะเอนไซม์แวนด้าของเราแล้วทั้งสามท่านเริ่มต้นจากตัวนี้เหมือนกันไหมคะอ๋อเริ่มต้นจากมัน
เหมือนกัน พี่สุขภาพไม่ค่อยดี
อ๋อสุขภาพไม่ค่อยดีถ้างั้นต้องถามนิดนึงว่าพี่หมวยใหญ่มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะคะ
ปวดหลังบ่อยๆค่ะ
ปวดหลังบ่อย
เพราะเป็นโรคกระดูกทับเส้น
อ๋อเป็นโรคกระดูกทับเส้นนะคะแล้วมีปัญหาอย่างอื่น
และจะปวดทำจะยกของหนักนี่ก็จะปวด
ค่ะ อ๋อจะปวดแล้วเดี๋ยวโทษนะคะพี่หมวยใหญ่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
50 55
อ๋อ55แต่ยังสาวอยู่นะคะ แล้วก็นอกจากกระดูกทับเส้นแล้วเป็นอะไรอีกหรือเปล่าคะโรค
ก็จะเป็นที่ว่าฉี่บ่อย
อ๋อเป็นโรคฉี่บ่อยนะคะฉี่บ่อยเช่นว่าวันหนึ่งนี่คือ
ก็วันก็ฉี่หลายหนนะ
อ๋อตลอดเลยเรื่อยๆและฉี่แต่ว่าฉี่กระปิดกระปรอยอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อ่าเนี่ย ไม่เก็บปิดปอยแต่ว่าแบบว่าถ้าปวดแล้วไม่ฉี่จะอั้นไม่อยู่
อ๋อ อ๋ออันไม่อยู่เป็นลักษณะของมันก็จะมีสองอย่างเช่นว่าบางคนอาจจะมีปัญหาภาวะมดลูกหย่อนหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพราะผู้หญิงจะเป็นกันเยอะนะคะตรง
อ่า
อายุมากก็เป็น
นี้ ค่ะก็จะเป็นกันตรงนี้เยอะเหมือนกันแล้วก็ได้ไปหาหมอมาก่อนไหมคะ
ก็ไปหาหมอหมอเขาก็บอกว่าก็เป็นปกติของคนอายุมากแล้วก็โรค
ไปหา
อ๋อ
กระดูกทับเส้นนี่หมอเขาก็ไปก็เอ็กซเรย์ดูแล้วก็บอกมา
ค่ะ แล้ว
ว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยเขาก็ให้ยาทานแต่ว่าทานยาเขามากๆมันก็ไม่ไหวมันกัดกระเพาะ
อ๋อกัดกระเพาะนะคะเดี๋ยวถ้างั้นมาถามพี่หมวยกลางก่อนว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรด้วยหรือเปล่าคะที่มาทาน
อืม
มีค่ะเป็น
แวนด้า ค่ะ
ขาเพราะว่าโดนรถชนแล้วใส่เหล็กนี้เพอนั่นแล้วมันจะเป็นเหมือนตะคริวจับที่น่อง
อ๋อก็คือ
แล้วเป็นก้อน
อ๋ออุบัติเหตุใช่ไหมคะรถชนและที่ขาด้านขวา
ค่ะแล้วมือ ด้านขวา
ด้านขวานะคะใส่เหล็กอยู่
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้
ได้ชา
ชาอ๋อขาเท้ามือเท้าชา
มือก็ ชา
อ๋อมีอาการมือเท้าชา
หมอไปหาหมอเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
หมอบอกต้องทานยาทีนี้ไปแล้วหมอบอกว่าต้องฉีดยาเพื่อเข้าไปในข้อให้ไม่ให้ชา
อ๋อค่ะแล้วเป็นมานานหรือยังคะอย่างของพี่หมวยคะ
มือเนี่ยจะชา เป็นมาเป็นปีนะคะแล้วก็ฉีดยามาทีนี้หมอบอกว่าถ้าไม่นั่นต้องผ่าทีนี้ผ่าแล้วกลัวมือจะใช้ไม่ได้ก็เลยมาเจอคุณสุวิทย์ก็บอกว่าอย่างเนี้ยตัวเนี้ยดีแต่ก็ไม่เชื่อเขาก็บอกว่าลองสั่งค่ะเลยสั่งมาทานดูแล้วนี่ไม่ได้ไปหาหมอมาเป็นปีแล้วค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ ตอนแรกใช่ไหมคะ อ๋อเป็นยังไง โอ้โหไม่ได้ไปหาหมอมาเป็นปี
หมอนัดก็ไม่ได้ไป
ค่ะ
ทานตัวนี้
ทานตัวเอนไซม์แวนด้าของเรานะคะเดี๋ยวถ้างั้นต้องถามพี่หมวยเล็กต่อก่อน
มันได้ ที่ก็
ค่ะ
เพราะจะได้รู้ว่ามีปัญหาสุขภาพเอ๊ะคือมีปัญหาสุขภาพทุกคนเลยหรือ
ค่ะ
มาหมดกันเราไล่เลี่ยกัน
เปล่าเดี๋ยวต้องถามพี่หมวยเล็กเป็นยังไงบ้างคะมีปัญหาสุขภาพอะไรไหมคะ
อ๋อเป็นค่ะเพราะเป็นความดันสูงเส้นโลหิตแตก
อ๋อความดันสูงเส้นโลหิตแตกเลย
เพราะเป็น ค่ะแตกด้านขวานี่เป็นอัมพฤกษ์เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อด้านขวาด้านซีกนี้นะคะเป็นอัมพฤกษ์นะคะท่านผู้ชม
ค่ะใช่ค่ะเป็นอัมพฤกษ์ซีกหนึ่งเลย
อ๋อนานนานหรือยังคะพี่หมวย
ก็ 3 ปีแล้วค่ะแต่หมอก็ว่าโอกาสรอดอะยากค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ว่าไม่รอดเลยก็แต่แล้วก็แบบว่าไม่รู้จะทำอย่างไร
อ๋อ อืม ค่ะ
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็นึกถึงแต่พระให้พระช่วยพอหลังจากนั้นออกมาจากโรงพยาบาลพี่สาวก็ชวนให้มาทานเวนด้ากับเซลเลนนึ่ง
อ๋อค่ะ ค่ะ แต่ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นนี่คือเป็นถึงขั้นแบบนอนอยู่กับที่หรือว่าเดินได้บ้างยังไงคะ
เดินนอนครั้งแรกนะเดินไม่ได้เลยค่ะเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้เลย
อ๋อเดินไม่ได้เลย เดินไม่ได้เลยนะคะในระยะเวลา3
ค่ะ
ปีเลยใช่ไหมคะ
ในระยะเวลาแค่ไม่กี่วันละค่ะและจะค่อยๆเดินได้เหมือนคนเป็นง่อย
ช่วง อ๋อช่วง อ๋อเป็นลักษณะนั้นแต่คุณหมอก็ยืนยันว่าเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกบอกอย่างนั้นแล้วก็มีปัญหาสุขภาพอื่นอีกไหมคะ
เดิน ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็มาช่วงหลังส่วนขณะที่จะทานเซียวหลิงนึ่งเนี่ยนะก็
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ ประจำเดือนอะ
อ๋อมีปัญหาเรื่องรอบเดือนด้วยนะคะ
รอบเดือนก็เราคิดว่าเราอายุมากแล้วรอบเดือนก็คงจะหมด
อืม
แต่แล้วก็ลองทานแวนด้าเนี่ยก็เกิดมีมา
อืม อ๋อเริ่มต้นที่ทานตัวแวนด้าก่อนนะคะตัวแวนด้าต่อทานตอนแรกทานไปแล้วเป็นยังไงคะมีอาการตอบรับยังไง
ค่ะ ก็ดีอะค่ะ
ค่ะ
ทานเซลล์เด็กนึ่ง
อ๋อเซลล์เหลืองนึ่งหรือพี่ทานคู่กันหรือว่าทานตัวใดตัวหนึ่ง
กินคู่กันค่ะ
อ๋อคู่กันคือทั้งแวนด้าและเซลล์เหลืองนึ่งของพี่หมวยเล็กทานยังไงคะตื่นเช้ามาทาน
ก็ ตื่นเช้ามาก็จะทานเซลล์เหล็กนึ่งเลยก่อนอาหารให้เป็นตอนที่ท้องเราว่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจากมือที่เราเป็นอัมพฤกษ์น่ะมันเคยทำงานแล้วมันก็เคยจะบวมมันจะบวมตลอด
ค่ะ อืม อืมค่ะ
แต่เมื่อทานไปก็จะหายบวม
ค่ะ
แล้วส่วนฉี่ปัสสาวะบ่อยๆเนี่ยมันก็
อืม
เป็นคือคืนปกติไม่ปัสสาวะบ่อย
อืม อันนี้คือจากการที่ทานเซลล์เหลืองนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องของมือเท้าบวมด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
รอบเดือนนะคะ
ค่ะ
อ๋อรอบเดือนหายไปอย่างนี้หรือเปล่าคะ
หายไปเลยขาดไปเลย 2 เดือนไม่มาเลย
อ๋อแล้วเดี๋ยวโทษนะคะพี่หมวยเล็กอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
51แล้วจ้ะ
51 ปีแล้วก็รอบเดือนหายไปคือถ้าพูดถึงก็คือเข้าสู่ภาวะวัยทองนะพี่หมวยแล้วก็หายไปแล้วพอทานแล้วเป็นไงคะมาอีก
ค่ะ ก็อยู่ๆก็มาค่ะก็รอบมา
อ๋อมาอีกรอบหนึ่ง อ๋อเป็นการขับออกมาจากตัวที่ข้างค้างตอนนี้ก็ยังมาอยู่
ค่ะปกติค่ะ
ใช่ไหมคะอ๋อปกติเลยค่ะ
ปกติแล้วค่ะ
อ๋อผิวพรรณแบบเลยดูเปล่งปลั่งสดใสขนาดนี้แต่ตอนนั้นตะกี้บอกว่าเริ่มทานแวนด้าก่อน
ค่ะ
เห็นว่าตอนแรกเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกอันเนี้ยจากการทานแวนด้าส่งผลเรื่องของโรคอัมพฤกษ์ยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ดีค่ะก็จากที่เราเดินไม่ค่อยถนัดมันจะเดินเหมือนคนเป็นง่อยมันก็ค่อยกลับเข้าสู่ภาวะที่เราดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะอ่ะแล้วพี่หมวยเล็กทานแวนด้ายังไงคะวันละกี่เม็ดยังไงคะ
ก็ตอนนั้นก็ทีแรกก็ทานแค่5 เม็ดค่ะ
ค่ะ
5 เม็ด เช้า5 เที่ยง5เย็น5แค่นั้น
ค่ะ ค่ะวันละ15เม็ดนะคะที่พี่หมวยเล็กทานคือเช้า5เม็ดกลางวัน5เม็ดแล้วก็ตอนเย็นก็คือก่อนนอนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก่อนนอน
แล้วก็ทานก่อนอาหารด้วยประมาณอย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ทานหมดไปกี่กระปุกหรือเริ่มรู้สึกว่ามีอาการดีขึ้นเนี่ย
ค่ะใช่ ค่ะ 3 กระปุกค่ะประมาณ
3 กระปุก3กระปุกนี่ยังไม่ถึงเดือน
ยังค่ะ
ยังไม่ถึงเดือนดีเลยนะคะแล้วก็อาการที่ว่าเหมือนที่พี่หมวยได้บอกว่าอาการเหมือนคนเป็นง่อยเนี่ยเป็นยังไงคะง่อยนี่คือมือหงิกอะไรอย่างนี้ด้วยเลยใช่ไหมคะ
มือบวมอย่างนี้เลยค่ะแล้วเดินแบบเป็นคนแบบที่เดินไม่ถนัดเลยเป๋ไปเลยค่ะปากเปิดเบี้ยวไปหมดแล้วเพราะว่า
บวม อ๋อคือเป๋ไปข้างเลย อ๋อ น้ำลายไหลเลยพี่หมวยกลางบอกว่า
เพราะว่าเป็นอัมพฤกษ์ก็เดินไม่ได้เลยค่ะก็หมอก็พี่สาวก็บอกว่า
น้ำลายไหล อ๋อ ค่ะ
ถ้าจะพุดเข้าพุดออกก็คือตายแล้ว
อ๋อ
แต่ก็กลับมาอยู่ในสภาพอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น
อ๋อ ค่ะจากอัมพฤกษ์เพียง